จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 326
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับ ทุกโยาฮู
เอาละท่านผู้ชม ถึงเวลาที่คนหน้าเหลี่ยมแต่ไม่ใช่เอเหลี่ยมแบบข้าจะมาบรรยายอีกแล้ว ผู้มาเยือนคนนี้ก็คือน้องชายของนักบุญแห่งดาบ ตัวเขาเป็นหนึ่งในสามผู้คลั่งไคล้ดาบลั่วช้างซิงแห่งสำนักหยุน ชายคนนี้ยังถือได้ว่าเป็นผู้ใช้ดาบอัจฉริยะที่หาได้ยาก แต่ถึงแบบนั้นอยู่สร้างหลงก็ไม่ได้สนใจอะไรในตัวเขา อยู่สร้างหลงได้สะบัดฝุ่นออกจากเสื้อผ้าของตัวเอง ก่อนที่จะเตรียมตัวเดินทางต่อไป นับตั้งแต่ที่พี่ชายของข้านักบุญแห่งดาบลั่วชีซานได้ต่อสู้กับท่านในตอนนั้น ข้าก็ไม่มีวันลืมเรื่องการต่อสู้นั้นได้เลยแม้แต่น้อย ที่ข้ามาในวันนี้ข้าตั้งใจที่จะมาท้าประลองกับท่าน ท่านดาบปีศาจ ข้าต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้เจ้าผิดหวัง แต่ว่าสภาพของเจ้าในตอนนี้มันยังอ่อนแอเกินไป ช่างน่าเบื่อซะจริงๆคำพูดคำเดียวกันแบบนี้อยู่สร้างหลงก็เคยพูดกับนักบุญแห่งดาบลั่วฉีซานไปด้วยเช่นกัน มันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยสักนิด อยู่สร้างหลงนั้นไม่ใช่คนโง่เขลา การที่ผู้มาเยือนคนนี้แสดงตัวได้นั่นก็เพราะว่าคนคนนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะมาท้าประลองอะไรเป็นแน่ คนผู้มาเยือนคนนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากความน่ารังเกียจและความไร้ยางอายที่อาศัยความได้เปรียบจากสถานการณ์เพียงเท่านั้น การที่ผู้ที่อ่อนแอกล้าท้าทายยอดฝีมือเช่นนั้นข้าก็ไม่ใช่ผู้ที่อ่อนแออีกต่อไปแล้ว ยอดฝีมือที่ไม่ทำอะไรเลยและวิ่งหนีผู้ที่อ่อนแอกว่านะ คนผู้นั้นกังหากล่ะคือผู้ที่อ่อนแออย่างแท้จริง ลืมมันไปซะ1 เดือนต่อจากนี้ที่สำนักหยุนที่แท่นบูชาแห่งดาบ ข้าจะเป็นคนไปหาเจ้าเอง ข้าคงต้องขออภัยด้วยไม่จำเป็นจะต้องรออีก1 เดือนหรอกณตอนนี้ที่ป่าเมฆากระจ่างข้าลั่วช้างซิงจะคอยจบชีวิตของเจ้าที่นี่เอง ลั่วช้างซิงได้ชักดาบออกมาจากฝักดาบในมือทั้งสองข้างและในตอนนั้นเองดาบของเขาก็ได้แบ่งตัวออกจาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น8และในตอนนี้ดาบพลังงานนับร้อยได้ลอยอยู่บนอากาศ ในตอนนี้ดาบพลังงานทั้งหมดก็กลับมาบรรจบกันก่อนที่มันกำลังจะพุ่งเข้าหาจูสร้างรอง ถ้าหากเป็นก่อนหน้านี้อยู่สร้างหลงคงมีหลายพันวิธีที่จะรับมือกับการโจมตีนี้ได้ แต่ว่าในตอนนี้ตัวเขาได้แต่ชักดาบอายุยืนยาวออกมา อยู่สร้างหลงได้รวบรวมพลังลมปราณที่เหลืออยู่ไปที่ดาบของตน ใบดาบได้เปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนที่มันจะสั่นตัวเองไม่หยุด อยู่สร้างหลงได้ตวัดดาบไปที่ด้านหน้าอย่างเด็ดขาดและงดงาม ทันทีที่ดาบทั้งสองปะทะกันดาบพลังงานของลั่วฉางซิงก็ได้แตกออกเป็นเสียงๆและในตอนนั้นเองอยู่สร้างหลงก็ถอยกลับไปหลายก้าว ลั่วฉางซิงเองก็ตีลังกากลับก่อนที่จะร่วงลงสู่พื้น ถึงแม้ว่าลั่วฉางซิงจะไม่ได้เปรียบจากการโจมตีในครั้งนี้แต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็มองเห็นความหวัง อยู่สร้างหลงในตอนนี้กระเด็นถอยกลับไปหลายก้าวด้วยกัน นี่เป็นสิ่งที่ตัวเขาไม่เคยคาดคิดที่จะได้เห็น ในตอนนี้ลั่วฉางซิงสามารถทำได้แล้วตัวเขารู้สึกมีความสุขมากๆขณะนี้เขากำลังรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากตัวเขาสามารถเอาชนะอยู่สร้างหลงได้สำเร็จและสังหารอยู่สร้างหลงได้สำเร็จชื่อเสียงของเขาก็คงจะดังไปทั่วทั้งยุทธภพเป็นแน่ นี่ดาบปีศาจ ในตอนนี้เจ้าคิดว่าใครเป็นผู้อ่อนแอกันแน่ล่ะ ฮะ ทำไมเจ้าถึงไม่พูดอะไรเลย <laughs> เอาสิแสดงให้ข้าได้เห็นหน่อยเถอะวิชาดาบหนึ่งร่างสามวิญญาณของเจ้าน่ะ ลั่วฉางซิงนั้นมีความสุขจนเสียสติไปเล็กน้อยเขาไม่คิดเลยสักนิดว่าตัวเองจะแพ้ตัวเขากำลังรู้สึกอิ่มเอมใจเป็นอย่างมากกับชัยชนะที่กำลังใกล้เข้ามาถึงในตอนนี้ทั้งตัวเขาและดาบของเขามันกำลังสั่นเครือด้วยความตื่นเต้น ริมฝีปากของยูซ่างหลงได้โค้งงอขึ้นมาด้วยรอยยิ้มจางๆแต่ว่าในตอนนั้นเองมีพลังมงคลปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าไปเจอกำลังบินมาหาพวกเขาทั้งคู่ อันที่จริงแล้วเมื่อ10 นาทีก่อน ข้าก็เห็นสัตว์ขี่ในตำนานตัวนี้มันบินวนอยู่ใกล้ๆในตอนนั้นดูเหมือนว่ามันกำลังบินรอบๆอยู่เพื่อหาอะไรบางอย่างแต่ถึงแบบนั้นเหมือนกับว่ามันเองก็ไม่พบเจอกับสิ่งที่มันต้องการ แต่ว่าด้วยเหตุการณ์และท่าทางที่สัตว์ขี่นี้ออกมาจากผืนฟ้าเมื่อกี้ดูเหมือนว่าบุคคลที่อยู่บนสัตว์ขี่นี่เขาจะเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นแน่ คนคนนี้สามารถขี่สัตว์ขี่ในตำนานและในตอนนี้ทั่วทั้งท้องฟ้าถูกพลังอันมงคลของไปเจอปกคลุมเอาไว้จนหมด คราวนี้ยอดฝีมือคนนี้เป็นใครอีกกันแน่ ท่านอาจารย์ อ๋อ อาจารย์อย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วครั้งหนึ่งตัวข้าก็เคยไปที่ศาลาจินติงซานมาแล้วเหมือนกัน ในตอนนั้นข้ามีโอกาสได้เห็นจอมมารจีเทียนเต้ามาแล้ว แต่ถึงแบบนั้นในตอนนั้นข้าก็ได้เห็นเขาเพียงแค่ระยะไกลเพียงเท่านั้น แต่ว่าในตอนนี้ชายชราที่อยู่ตรงหน้าข้า ข้าได้เห็นเขาอย่างชัดเจน เขาได้เอามือข้างหนึ่งลูบที่เขาเอาไว้ก่อนที่จะเอามืออีกข้างไขว้หลังไว้ ท่าทางของชายชราคนนี้ดูสงบเยือกเย็นเขาดูไม่เหมือนชายผู้ที่มาจากสำนักฝ่ายอาธรรมเลยแม้แต่นิดเดียว แถมยังสัตว์ขี่ในตำนานนั่นอีกสัตว์ขี่นั่นมันเต็มไปด้วยพลังงานมงคลทั้งนั้น นี่เขาคือปรมาจารย์แห่งศาลาจินถิงซานเป็นปรมาจารย์มหาจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้หล้านี้อย่างนั้นหรอ ใช้ได้ ในตอนนี้ระยะเวลาคูลดาวน์เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น ตัวเจ้านั้นกำลังคิดซ้ำเติมคนที่ตกต่ำแต่ถึงแบบนั้น เจ้าก็พูดถูกต้องแล้วล่ะ ข้าเองก็คงจะปล่อยเจ้าไปไม่ได้ด้วยเช่นกัน อย่านะ อย่าเข้ามาใกล้ข้านะ ปรมาจารย์แห่งศาลาจินติงซานได้แตะหลังของไปเจอเบาๆด้วยปลายเท้าก่อนที่เขาจะพุ่งไปในกลางอากาศ ตัวเขาได้ยกมือขึ้นข้างหนึ่งขึ้นมาและในตอนนั้นเองอาวุธนิรนามก็ได้ปรากฏขึ้นในมือของเขา แสงแดดได้ส่องกระทบเข้ากับอาวุธนิรนามก่อนที่จะสะท้อนไปยังพื้นเบื้องล่าง ลั่วจางซิงที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกกังวลกระวายใจเป็นอย่างมากตัวเขาที่สัมผัสได้ถึงอันตรายได้ถอยกลับไปอย่างเร่งรีบดาบในมือของเขากำลังรวมพลังของตนเองและในตอนนั้น ดาบพลังงานนับพันก็ได้พุ่งไปโจมตีท่านปรมาจารย์ที่พุ่งเข้ามาแทน พลังวิเศษของข้าในตอนนี้ฟื้นคืนมาได้เพียง2 ใน 5 ส่วนแต่ถึงแบบนั้นมันก็มากพอแล้วที่ทำให้ตัวข้านั้นใช้พลังนี้ได้ ทุกสิ่งถือกำเนิดขึ้นมาจากความว่างเปล่า ทุกชีวิตเกิดและดับไปตามสังสารวัฏ นี่คือพลังของชีวิตที่ผ่านพ้นมา โอ้ท่านผู้ชมทั้งหลายในตอนนี้ร่างแยกได้ปรากฏขึ้นมามันเป็นร่างแยกที่มีทั้งซ้ายกลางและขวามันเป็นหนึ่งในสุดยอดวิชาที่สร้างชื่อให้กับยูสร้างหลงวิชาดาบกุ้ยหยวนหนึ่งร่างสามวิญญาณ เอ๊ะ อาวุธเนียนามได้ฟาดฟันผ่านดาบพลังงานนับพันก่อนที่จะเชือดเฉือนไปกลางหน้าอกของลั่วจางสิง ทุกสิ่งทุกอย่างได้จบลงในทันที ท่านอาจารย์ได้เคลื่อนไหวราวกับสายน้ำที่ไม่มีวันไหลย้อนกลับ ไม่มีการเคลื่อนไหวไหนที่เสียเปล่าหรือใช้พลังมากไปเลยแม้แต่นิดเดียว ท่านอาจารย์โจมตีโดยใช้กระบวนท่าเพียงกระบวนท่าเดียวเท่านั้น ช่วย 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 ช่วยข้าด้วย ไอ้เจ้าลูกศิษย์ทรยศ